สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะในช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินบ้านราคาถูกๆทั้งนั้นเลยนะคะอย่างวันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านชมบ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านที่โอบอกเนี่ยอยู่บนเนื้อที่2ไร่นะคะทางเจ้าของนั้นต้องการขายแบบด่วนมากและบ้านหลังนี้นะคะสร้างไว้ยังใหม่อยู่เลยพร้อมที่จะเข้าอาศัยอยู่ได้เลยนะนอกจากมีบ้านหลังหนึ่งแล้วยังมี หลังคาคลุมนะคะสามารถจอดรถได้ถึง 5-6 คันเลยแล้วก็มีห้องครัวแยกอีก1ห้องนะคะรวมถึงมีห้องพักแยกอีก1ห้องต่างหากด้วยนะคะทั้งหมดนี้ทางเจ้าของนั้นขายนะคะในราคาเพียงแค่ 1,900,000 บาทเท่านั้นเองนะคะราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะบ้านหลังที่โอจะพาชมนะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด200ตารางวานะคะอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนั่นเองด้านหน้าจะมองเห็นวิวเขานี่เห็นไหม นี่คือเขาพระนะคะเห็นไหม บ้านหลังที่โอจะพาทุกท่านชมนะอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวให้ชมเลยก็ได้นี่เห็นไหม นี่อยู่ตรงนี้ ล้อมรั้วรอบขอบชิดเลยนะคะบ้านหลังนี้สามารถเข้าได้ถึงหลายทางแล้วก็เส้นทางแต่ละเส้นทางเนี่ยบรรยากาศดีเงียบสงบมองเห็นวิวเขา360องศาเลยรวมถึงมีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะคะและสิ่งสำคัญตรงนี้บ้านเนี้ยยังใหม่อยู่มีแอร์ด้วยพร้อมเข้าอยู่ระบบไฟระบบน้ำทุกอย่างวางไว้เรียบร้อยรวมถึงนะคะด้านหลังของบ้านเนี่ยจะเป็นสวนนะคะก็มีต้นไม้ปลูกอยู่บ้างนะคะก็หลากหลายชนิดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะพาชมดีกว่าว่าลักษณะของบ้านนี้เป็นแบบไหนรวมถึงต้นไม้ที่มีอยู่แล้วก็รวมประตูทางเข้ารั้วทั้งหมดเลยไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก่อนอื่นก็จะเริ่มจากถนนสาธารณะคอนกรีตด้านหน้าให้ชมเนาะ นี่เลยบรรยากาศนะคะนี่ ล้อมรอบด้วยวิวภูเขาตื่นเช้ามาเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเห็นไหม ภูเขาติดแบบนี้เลยนะคะนี่มองเห็นชัดมากนะคะรวมถึงตรงนี้นะคะจะเป็นชุมชนขนาดใหญ่สังเกตดูนะ จะมีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยเห็นไหม บ้านใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ รวมถึงตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะที่ดินแปลงนี้หรือบ้านหลังนี้นะคะเราสามารถที่จะเข้าจากถนนนะคะวัดบูยองหรือว่าเราจะเข้าจากทางรีสอร์ทเพชรรัตน์ก็ได้เข้าได้ถึง2ทางเลยนี่ สังเกตนะคะนี่เราจะมี ประตูรั้วสีเขียวตรงนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่ที่ที่เราขายเนาะส่วนที่ที่เราขายเนี่ยเข้าซอยตรงนี้ นี่เลย เข้าซอยไปนะคะประมาณน่าจะ50 เมตรได้นี่ เราจะต้องเดินเข้าอันนี้จะเป็นถนนสาธารณะนะคะน่าจะกว้างประมาณ4 เมตรโดยประมาณนี้ เราจะเข้าไปตรงนี้นะคะทั้งหมดนี้ก็คือมีเพื่อนบ้านที่อยู่ประจำเจ้าของดั้งเดิมหมดเลยนี่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอพยายามพาทุกท่านชมบรรยากาศรอบๆของบ้านหลังที่โอจะขายนะตรงนี้นะคะใกล้กับตลาดโรงเกลือมากๆนะคะห่างจากตลาดโรงเกลือนะคะเพียงแค่ 2.9 กิโลเมตรเองนะคะซึ่งตรงนี้เดินทางสะดวกสบายมากใกล้ตลาดหาของกินง่ายนะคะและสิ่งสำคัญก็คือตรงนี้ธรรมชาติบำบัดได้เลยนะคะใครที่มาอยู่อยากจะพักผ่อนอยากจะอยู่แบบเงียบสงบนะคะมา คือซื้อแล้วพร้อมที่จะเข้าอยู่เลยตรงนี้แหละโอแนะนำนะเจ้าของเนี่ยลดราคาลงมานะคะจากราคาสมัยก่อนที่ตั้งไว้นะราคาแพงกว่านี้แต่ตอนนี้ลดลงมาแล้วนะคะต้องการขายแบบด่วนๆแล้วก็จริงจังเลยนะ1,900,000 บาทราคานี้ห้ามต่อแล้วนะคะเป็นราคาที่ สุดๆแล้ว นี่บ้านหลังที่โอจะพาชมคืออยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะนี่ ด้านหน้าบ้านนะคะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนั่นเองนะคะนี่ อยู่ตรงนี้จริงๆแล้วตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะคะทุ่งนาทั้งหมดเลยนี่ ปัจจุบันนะคะทางชาวนาเนี่ยยังไม่ได้มาหว่านข้าวเนาะแต่ว่าโอเคเข้ามาตรงนี้จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลย มองเห็นวิวเขาแบบใกล้มากเห็นไหม เขาพระอยู่ตรงนี้เองนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ในเขตเขาพระนะคะคือตลาดวัดใกล้ๆกันหมดเลยโรงเรียนนะคะใกล้มาก ส่วนบ้านที่เราจะขายคืออยู่ตรงนี้ล้อมรั้วเรียบร้อยนะคะเป็นรั้วตะข่ายเนาะซึ่งเสาแต่ละเสาที่ตั้งอยู่นี้นะคะแข็งแรงมากๆนะคะพร้อมกับประตูเลื่อนเปิดปิดนะคะสำหรับอยู่แบบความปลอดภัยในโซนของเราบนเนื้อที่200ตารางวาเท่านี้โอก็ว่าโอเคแล้วเนาะแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะเข้าซอยนะคะเข้าไปด้านในได้ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในรั้วที่เราจะขายนะคะ โอให้ชมบรรยากาศรอบๆเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงกับเราก่อน นี่เลย เพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ติดกับเราบรรยากาศดีแล้วเพื่อนบ้านข้างเคียงนะนิสัยน่ารักมาก นิสัยดีมากเป็นคนแบบว่า น่ารักอะน่ารักจริงๆใครเจอแล้วแบบว่าอยากจะคบหาเลย นี่คบหาหมายถึงเพื่อนบ้านเนาะไม่ใช่แบบว่าเป็นชู้สาวหรืออะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ นี่ บ้านน่ารักด้วยเจ้าของก็น่ารักนะคะ ตรงนี้เจ้าของอยู่กรุงเทพนะคะ มาแค่เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดเท่านั้นเอง นี่ขอแอบถ่ายหน่อยนะคะ นี่ วิวสวยบรรยากาศดีแบบนี้นะคะใครพลาดบ้านหลังนี้โอบอกเลยว่า รออีกนานนะคะ เงิน 1,900,000 บาทนะคะ สามารถกู้แบงค์ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าโอไม่ได้รวมถึงการยื่นกู้แบงค์เนาะท่านใดสนใจหรือว่าอยากได้เนี่ยก็ยื่นกู้กันได้เลยนะคะนี่ ลักษณะบ้านนะคะโอพาชมจากด้านนอกก่อนนี่เลย เป็นบ้านคอนกรีตนะคะ ไม่ใช่บ้านน็อกดาวน์นะ ด้านในมีแอร์แล้วนะคะ มี เหล็กดัดตรงนี้เห็นไหมมีเหล็กดัดด้วย แล้วก็รอบๆทั้งหมดคือล้อมรั้วเสร็จทั้ง4ด้านแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะเสาแต่ละต้นเนี่ยที่เจ้าของนั้นล้อมรั้วไว้นี้นะคะ เป็นคอนกรีตนะคะ เทอย่างดีไม่ใช่เสาตั้งขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงคานที่เทตั้งเสาเนี่ยเป็นคานอย่างหนาเลย นะคะ นี่อ่ะ อันนี้เรามายืนมองจากด้านข้างบ้านนะคะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีเพื่อนบ้านเนาะข้างเคียงกับเรานะคะ แต่ว่าไม่มีคนอยู่นะ แต่เป็นที่ดินเปล่า ส่วนมุมนี้นะคะที่เรามายืนอยู่คือโซนด้านหลังของตัวบ้านนี่เห็นไหม เรามองจากด้านนอกรั้วของเราเนาะซึ่งจะมีต้นไม้นะคะ เท่าที่โอเห็นอยู่ก็คือจะมีทั้งต้นมะม่วงฝรั่ง แล้วก็มีกล้วยแล้วก็อื่นๆอีกเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆระบบแท้งน้ำ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะคะ พร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยนี่ ภายในนะคะก็จะมีห้องนอนนะคะทางเจ้าของเนี่ยทำเป็นห้องนอนห้องเดียวเลยห้องใหญ่ไว้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ มีห้องครัวมีห้องน้ำนะคะ ทั้งหมดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมภายใน รอบภายในรั้วกันดีกว่านะคะ ว่าเจ้าของทำอะไรไว้บ้าง ตอนนี้นะคะโอเดินเข้ามา ด้านในรั้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นต้นไม้ก่อนนะคะ โซนด้านหน้าเนี่ยเจ้าของนะคะ คือขี้เกียจดูแลตัดหญ้านะคะ ตัดสินใจเทพื้นปูนทั้งหมดเลยนะ ก็คือว่า ได้ประโยชน์ ในการใช้สอยพื้นที่แบบเต็มที่เลยนะคะ บนเนื้อที่ 200 ตารางวาเนี่ยนี่มีบ้านหนึ่งหลังข้างในก็คือ1ห้องนอนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็1ห้องโถงใหญ่ มีห้องน้ำมีห้องครัวนะคะ แล้วก็ด้านนอกตัวบ้านตรงนี้ อันนี้จะเป็นหลังคาที่ทำไว้นะคะเจ้าของก็คุมไปเลยทีเดียวนะคะ สามารถจอดรถได้ 4-5 คันตรงนี้เลย หรือว่าตรงนี้เราจะทำเป็นโกดังเก็บของนะคะ ถ้าใดที่ซื้อแล้วนะ อันนี้คือออกไอเดียให้ อาจจะทำเป็นโกดังเก็บของทำเป็นสำนักงานออฟฟิศหรือว่าเราจะดัดแปลงเป็น ทำการค้าที่เราไม่ต้องใช้หน้าร้าน ตรงนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะ จะทำเป็นโกดังเก็บของก็ได้เนอะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบบ้านเห็นไหมมีล้อมรั้วอยู่ตรงนี้ เห็นปะอันนี้จะเป็นลวดหนามนะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นรั้วคอนกรีต รั้วอิฐบล็อกทึบไปเลยนะคะนี่เห็นไหม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางที่โอเดินเข้ามาเนาะขับรถเข้ามาตรงนี้ได้เลยนี่ แล้วก็ประตูรั้วอยู่ตรงนี้เลื่อนนะคะ นี่ประตูรั้วเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นรั้วนะคะ ด้านหน้านะคะเรามานั่งมีจุดนั่งชมวิวนั่งทานกาแฟเช้าๆนั่งทานข้าวได้นะคะแล้วก็พร้อมกับมองวิวสวยๆหน้าบ้านได้เลย อันนี้ก็จะเป็นสำหรับบ้านหลังที่โอพาชมไปเนาะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวทำห้องครัวนอกไว้อีกหนึ่งห้องก็คือทำกับข้าวข้างนอกเลยนะคะ แยกไว้เป็นโซน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักนะคะอันนี้ ภายในห้องพักนี้นะคะมีแอร์ติดอยู่แต่ว่าเจ้าของไม่ได้แถมให้นะคะแอร์นี้เนื่องจากว่าเพิ่งติดไว้จะถอดไปติดบ้านใหม่นั่นเอง นี่ห้องพักห้องใหญ่มากนะคะ มีห้องพักแล้วก็มีห้องน้ำด้านนอกด้วยเดี๋ยวพาไปดู นี่อันนี้เราเข้ามา หลังบ้านเนาะ เรียกว่าหลังบ้านแล้วกัน เดี๋ยวจะพาไปชมภายใน ตัวบ้านหลังใหญ่นะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยให้ชมรอบๆก่อน นี่ห้องน้ำข้างนอก คือเราจะสร้างบ้านเพิ่มหรือว่าเราจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยเราก็สามารถที่จะใช้ห้องน้ำด้านนอกได้เลยเห็นไหม เจ้าของให้ทุกอย่างนะคะยกเว้นเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดก็คือขนกลับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนด้านหลังที่เอาไว้ปลูกต้นไม้นะคะ นี่เลย เห็นไหมเอ่ย จริงๆแล้วนะคะเจ้าของปลูกไว้เยอะมาก แต่ว่าตอนนี้นะคะก็คือเหลือแต่ต้นใหญ่ๆเนาะต้นเล็กๆคือเจ้าของไม่มีเวลาดูแลนั่นเอง นี่ มีต้นมะม่วงเชอร์รี่นะคะ ฝรั่ง ก็มี อันนี้จะเป็นหลังบ้านนะคะ คือราคาแค่1,900,000 บาทนะทุกอย่างพร้อมหมดแล้วตรงนี้โอ้ขอแนะนำเลย นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างบ้านเนาะจะมีต้นกล้วยมะละกอนะคะพร้อมเก็บผลผลิตได้เลยเห็นไหม ส่วนตรงนี้จะเป็นมุมข้างบ้านของห้องที่อยู่ด้านนอกเนาะห้องใหญ่มากนะคะแล้วก็รวมถึงมีห้องเก็บของด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะไปชมภายในตัวบ้านดีกว่าไปกันนะคะ เดี๋ยวจะพาวนเนาะเมื่อกี้โอเดินมาจากทางนี้นะคะ แล้วก็พาชมห้องนี้เนาะพาชมด้านนอกก่อนเนื่องจากว่ามีเด็กๆอยู่นะคะก็เลยไม่ได้เข้าไปด้านในนะคะแล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำภายนอกนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องครัวอยู่ตรงนี้นี่ โอเคเดี๋ยวจะพาวนทางนี้เนาะ ต้นไม้เห็นไหมมีพื้นที่ว่างเหลืออีกเยอะนะสามารถทำสวนแบบสวนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำได้เลยแต่จริงๆถ้าสวนเยอะๆใหญ่ๆก็ทำไม่ไหวนะสำหรับครอบครัวเล็กๆนี่เราต้องจ้างเขา อันนี้ต้นฝรั่งนะคะลูกเยอะมากเลย ดกเต็มต้นเลยนะคะนี่ เจ้าของเก็บไม่ไหวเลยก็ปล่อยแห้งบ้างอยู่ตามธรรมชาติบ้างนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ลักษณะของด้านหลังบ้านเนาะบ้านก็จะมีทรงแบบว่ามีซิกแซกนิดนึงเนาะนี่เห็นไหม ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัวอยู่นี่เลยติดๆกันทั้งหมดเนี้ยคือทำเป็นโรงคุมไปเลย1โรงก็คืออยู่แบบสบายๆนะคะเราจะได้แบบว่า ไม่ต้องหลบฝนหรือว่าไม่ต้องบังแดดอะไรอีกเลยนะคะ อันนี้คือทาง ที่โอเดินเข้ามาแต่ว่าโออ้อมไปทางนู้นเนาะ นี่ ให้ชมภาพจากตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่เห็นไหมคะเป็นโรงแบบว่าโรงใหญ่เลยทำไว้ทีเดียวเลย โอเคเดี๋ยวโอจะไม่ผ่านไปทางนี้นะคะโอจะอ้อมไปข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งส่วนตรงนี้ก็จะมีประตูนะคะนี่เห็นไหม อันนี้ประตูออกจากห้องครัวนะคะจากบ้านใหญ่ นี่ทำทุกอย่างเรียบร้อยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะชมข้างบ้านจากภายในเมื่อสักครู่ต้นคลิปเนี่ยโอพาทุกท่านชม ข้างบ้านแต่อยู่นอกรั้วตอนนี้จะอยู่ภายในรั้วเนาะมีจานดาวเทียมด้วยเห็นไหม แล้วก็มีระบบแท้งน้ำปั๊มน้ำทุกอย่างนะคะพร้อมหมดแล้วพร้อมอยู่ได้เลยนะคะในบ้านหลังนี้นะคะมีแอร์ให้อีก แถมแอร์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าข้างบ้านแล้วกันเนาะข้างบ้านที่โอไปยืนอยู่ด้านนอกเมื่อกี้ นี่เห็นไหมมีเหล็กดัดด้วยนะคะ เหล็กดัดสแตนเลสทำไว้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะแถวนี้คือไม่ต้องกลัวไม่มีขโมยขโจรอะไรเลยนะคะชาวบ้านแถวนี้จริงๆแล้วนิสัยน่ารักมากๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติๆกันหมดช่วยๆกันดูแลนะคะใครที่เข้ามาอยู่คนนอกเนี่ยคือก็ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าแถวนี้ชาวบ้านจริงๆก็คือนิสัยน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าบ้านนะคะนี่เห็นไหม นี่เลยนั่งชมบรรยากาศได้ อันนี้จะเป็นทางที่โอเดินมาเนาะข้างบ้านก็น่าจะกว้างประมาณ2เมตร3เมตรได้นะคะ รอบบ้านเนี้ยมีการเทปูนเรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่ต้องดูแลเยอะนะคะเจ้าของบอกว่าขี้เกียจดูแลตัดยงตัดหญ้าก็เลยเทปูนซะเลยถ้าในที่ซื้อแล้วนะคะอยากจะแบบว่าปูกระเบื้องก็จะได้ปูไปเลยเนาะสวยงามเพิ่มขึ้น ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมภายในตัวบ้านแล้ว ก่อนอื่นก็จะเริ่มจากระเบียงหน้าบ้านเนาะ จะเรียกว่าระเบียงหรือเทอเรสก็ได้นะคะนี่ มีฝ้าเรียบร้อยนะคะ นี่ด้านหน้าบ้านจะเป็นประตูมังกรนะคะประตูคู่ สวยงามนะคะแล้วก็พื้นเนี่ยปูกระเบื้องเรียบร้อยนะคะส่วนตรงนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์เจ้าของไม่ได้แถมเนาะ แล้วก็มีมานั่งตรงนี้นะคะตอนนี้ของอาจจะรกๆนิดนึงนะคะเจ้าของจะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งนั่นเองนี่ พอเรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะเราจะมองเห็นถึงวิวภูเขาเห็นไหม บรรยากาศดีมากเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในตัวบ้านกันดีกว่า นี่พอเราเข้ามาตรงนี้นะคะ เราจะเห็นถึงห้องโถงใหญ่เนาะ1ห้อง นี่เลย ข้างในนะคะทาสีฟ้าสวยงามเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้แถมนะคะ นี่ มีแอร์ นะคะห้องนี้1ตัวอันนี้เจ้าของแถมให้นะคะ แอร์แถมให้อันนี้คือห้องโถงเนาะเดี๋ยวให้ชมห้องโถงจาก ด้านในก่อน อันนี้ก็เป็นห้องโถงใหญ่ตอนนี้โอมายืนอยู่ด้านในนะแล้วก็จะให้ทุกท่านเนี่ยชมถึงทางที่โอเดินเข้ามานี่เลยค่ะ พอเราเดินออกไปเราก็ไปนั่งเล่นนั่งกินข้าวกินกาแฟ ยามเช้ายามเย็นนะคะอากาศจะดีมากที่นี่นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องนอนอันนี้เป็นห้องนอนใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปชมกัน ที่นี่นะคะระบบไฟระบบน้ำทุกอย่างนะคะ ลงตัวหมดแล้วนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่นี้ทาสีแบบออกครีมครีมเหลืองๆนะคะเข้ามาแล้วสบายตามากเลย มีไฟฟ้าแสงสว่างนะคะมีผ้าม่านตรงนี้ก็แถมให้ด้วย ห้องนอนไม่ใช่แค่เท่านี้นะนี่โอให้ชม คือพ่อแม่ลูกเนี่ยติดกันมากก็นอนด้วยกันหมดเพียงแค่กั้นแค่ตู้เท่านั้นเองนะลูกสาวจะนอนอยู่ตรงนี้คือเป็นห้องใหญ่เลยห้องยาวเลยแล้วก็ มีแอร์ติดตรงนี้เห็นไหม1ตัว ไฟฟ้าแสงสว่างทุกอย่างครบนะคะ นี่ ก็ถือว่าอันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้อาจจะรกๆนิดนึงเนาะเนื่องจากว่าเจ้าของเนี่ยคือไม่ได้เก็บของอะไรไว้ให้เราแบบ เท่าไหร่เราถ่ายแบบตามจริงของงานเลยนะคะไม่ได้สร้างภาพให้ดูสวยดูหรู แต่ที่แน่ๆตรงนี้บอกเลยนะคะว่า เป็นบ้านที่โครงสร้างแข็งแรงมากแล้วก็เป็นบ้านคอนกรีตนะคะเท่าที่โอเดินชมอยู่เนี่ย บ้านยังใหม่อยู่นะคะสภาพนี้ 95% เลย ไม่มีเลยนะคะรอยแตกรอยร้าวเนี่ยไม่มีเลย นี่ อันนี้คือพื้นนะคะปูกระเบื้องสีออกเขียวๆนิดนึงเขียวมิ้นท์นะคะท่านใดไม่ชอบก็รื้อทิ้งปูใหม่ได้เลยนะคะ แนะนำง่ายมากเลยนะคะนี่ ส่วนตรงนี้เป็นทางที่โอเดินเข้ามาเนาะเดี๋ยวเราจะไปห้องครัวกันห้องครัวห้องน้ำนะคะ นี่ นี่เลยค่ะห้องครัว ห้องครัวก็คือครบเครื่องทุกอย่างเลยนะคะ ขอย้ำอีกรอบนึงนะคะเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังเนี่ยเราไม่ได้แถมให้นะคะไอ้ที่เป็นเคาน์เตอร์ติดอยู่อะไรเนี่ยคือให้หมดเลย นี่คือห้องครัวนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่โอแนะนำคือว่าห้องนอนเนี่ยเป็นห้องนอนใหญ่เลยเนาะถ้าเราไม่ชอบเนี่ย เราอยากจะรื้อเราอยากจะกั้นนะคะเป็น2ห้องก็สามารถเจาะประตูตรงนี้ได้เลยนะคะทำเป็นอีกห้องหนึ่ง นี่อันนี้ก็สำหรับห้องครัวนะคะครัวนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะ นี่เห็นไหมปูกระเบื้องน่ารักน่ารักนะ ปูกระเบื้องน่ารักน่ารักไว้ทั้งผนังแล้วก็ตรงเคาน์เตอร์เลยนะคะนี่เห็นไหม นี่คือผนัง ส่วนพื้นนะคะด้วยกระเบื้องลายไม้นะคะซึ่งบอกเลยว่าเป็นลายที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะนี่ ลายไม้แบบโมเดิร์นนะคะเห็นไหม สวยงามมากเลย อันนี้ก็จะเป็นทางที่โอเดินเข้ามานะคะ นี่ ตอนนี้ก็ทำเป็นห้องครัวห้องนั่งทานข้าวนะคะตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางออกเดี๋ยวพาไปชมเนาะก่อนที่เราจะไปชมตรงนั้นมีหน้าต่างด้วยนะห้องครัวเห็นไหมไม่ทำให้ห้องครัวเนี่ยอับหรือว่าเหม็นมีถึง2ช่องเลย มีช่องนี้แล้วก็ช่องนี้เห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปชมห้องน้ำกันห้องน้ำนี้ก็ใหญ่มากๆเลยนะคะที่เจ้าของทำไว้ที่บ้านหลังนี้นะโอ้ชอบมากๆเลยคือพื้นกระเบื้องเนี่ยลายสวยมากเลยเห็นไหมคะ นี่คือห้องน้ำนะคะห้องน้ำใหญ่มากนะใหญ่โตมากจริงๆเลยก็ทั่วๆไปนะคะห้องน้ำก็จะมีช่องระบายอากาศช่องแสงนะคะ แล้วก็มีกระจก สองหน้าอ่างล้างมือนะคะนี่ก็ทั่วๆไปอยู่แล้วเนาะมีชักโครกมีที่ล้างมือนะคะแต่ว่าอยู่กันแบบบ้านๆก็จะใช้ตักอาบน้ำกัน ปูกระเบื้องไว้ครึ่งทางเนาะหรืออีกครึ่งทางทาสี แล้วก็ฝ้านะคะฝ้าฉาบเรียบสวยงาม ฝ้าฉาบเรียบทั้งบ้านนะคะมีไฟฟ้าแสงสว่างทั้งบ้าน คือไม่มีอะไรเสียหายแล้วกันเอาอย่างนี้เนาะแล้วก็ส่วนประตูหลังบ้านนี้มีเหล็กดัดด้วยนะคะ รวมถึงช่องต่างๆตรงนี้ก็มีเหล็กดัดเห็นไหม นี่อันนี้ก็เป็นเหล็กดัดนะคะ นี่ ส่วนตรงนี้ประตูที่เราจะออกไปยังโรงจอดรถหรือว่าเราจะไปห้องนอนอีกห้องหนึ่งกับห้องครัวได้ เดี๋ยวพาออกนะคะ นี่ พอเราออกมานะคะเราก็จะมาพบกับนี่ห้องครัวอยู่นี่ นี่คือห้องครัวนะคะภายในก็เอาไว้ทำกับข้าวล้างจานล้างผักนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่โอพาชมนะซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่ใหญ่มากเลยนะคะส่วนตรงมุมนี้นะคะจอดรถได้ 4-5 คันที่โอบอกคืออยู่ตรงนี้ นะคะทางนี้ก็คือเป็นทางที่เราเดินเข้ามาตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็จะมีอีกมุมหนึ่งเป็นมุมห้องเก็บของอยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหม โอเคโดยรวมโอก็พาทุกท่านนะคะชมครบทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคประมาณนี้เลยค่ะ โดยรวมของบ้านหลังนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะถ้าใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับบ้านราคาถูกๆแบบหลังนี้อีกลาไปก่อนค่ะ